สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่1 บาทก็ซื้อของได้นะครับเป็นรายการที่พี่อั้นจะรีวิวนะครับของราคา1 บาทนะครับที่พี่อั้นจะซื้อมาจากในอินเทอร์เน็ตนะครับจะมารีวิวให้ดูนะครับว่าเฮ้ยของ1 บาทเนี่ยมันสามารถใช้ได้จริงหรือเปล่านะครับกับวันนี้นะจ๊ะกับคัตเตอร์นะครับราคา1 บาทนะครับก็นะครับจะให้ดูนะครับนี่จ้าแนวมาด้านนี้นะครับ โอเคนะครับอย่างแรกครับในเรื่องของความคมนะครับพี่อั้นเขาบอกนะว่าพี่อั้นเอาไปลองแล้วนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะ เอาตรงนะสาเหตุที่กันซื้อมานะครับเพราะว่าไอ้อันเนี้ยอันละเท่าไหร่วะถ้าจำไม่ผิดนะครับ79 บาทนะครับ79 บาทมันก็จะเขาเรียกอะไรครับ มันเก่าแล้วอ่ะแล้วมันก็หักแล้วก็มันมีสนิมขึ้นนะครับก็เลยให้ลองซื้ออันใหม่นะครับราคา1 บาทมาดูนะครับคือถ้าเกิดในเรื่องความคมนะครับถ้าเปรียบเทียบกันนะไอ้นี่100นะครับไอ้นี่นะครับเพี้ยนให้ประมาณสัก85นะครับก็ถือว่าโอเคนะครับก็ของก็ตามราคานะครับแต่ว่าก็ถือทำได้ดีนะกับอย่างที่2นะครับในเรื่องของความคมที่ตัวนี้มันคมกว่าแล้วอย่างที่2นะครับคุณดูนะครับในเรื่องของวัสดุนะครับต่างกันหลายเท่านะครับ79หรือ89จำไม่ได้ตัวนี้นะครับแต่คุณดูสิครับงานการประกอบการเนียงของงานจ้านี่เห็นไหมครับความเนียงงานมากกว่ารวมถึงเกรดพลาสติกครับเกรดพลาสติกแน่นอนนะครับของนี่มันแพงกว่าคุณภาพเกรดพลาสติกนะครับมันก็จะดีกว่านะครับเห็นไหมฝั่งด้านนี้นะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บแต่ว่าถ้าเกิดเทียบกับราคา1 บาทก็ถือว่าโอเคนะให้ผ่านเลยนะครับเพราะว่าถือว่าคุ้มอยู่นะครับเพราะมันแค่บาทเดียวครับก็ถือว่าใช้ได้ดีอยู่นะครับก็ถ้าเกิดจะตัดคมมากๆนะคุณไปซื้อของ79 89 99ดีกว่านะครับแต่ว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราไม่ได้คิดมากไงตัดอะไรเล่นเล็กๆน้อยๆนะครับหรือว่าตัดกระดาษอะไรเงี้ยนะครับที่ใช้งานทั่วไปเนี่ยเฮ้ย1 บาทก็คุ้มนะครับคุ้มนะครับ แล้วบางอย่างนะครับก็อันนี้พี่อั้นซื้อช่วง flash sale นะครับบางคนบอกว่าพี่อั้นผมไม่เห็นซื้อได้ในราคา1 บาทเลยนะครับเพราะบางทีพี่อั้นก็ลิงก์มาให้นะครับต้องเร็วด้วยนิดนึงนะครับมันต้องมีความเร็วด้วยนิดนึงนะครับคุณถึงสามารถได้ในราคา1 บาทนะครับมันก็ต้องมีจังหวะของมันนะครับแต่ว่าตอนนี้พี่อั้นซื้อมาราคา1 บาทครับโอเคครับแล้วจบการดูคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับชอบก็ฝากกดแชร์ด้วยนะครับรวมถึงใครอยากสนับสนุนพี่อั้นนะจ๊ะมีช่องทางธนาคารออมสินขึ้นอยู่ครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้ะ